ในการเขียนค่าวของผมนะครับผมได้ใช้ภาษาล้านนาเก้าเง่านะครับเขียนขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อให้ได้เข้าลึกถึงสำนวนสำเนียงภาษาล้านนาดั้งเดิมนะครับ แล้วก็ไปเขียนเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สองและที่สามนะครับเพื่อให้คนอื่นในหู้ได้หันได้อ่านตัวนะครับ เบื้องหน้าเบื้องหลังจะเป็นอย่างไรก็ลองมาติดตามดูนะครับ บ่หันฟ้า บ่หันเดือนชาย บ่หันดาวย้ายบ่หันหน้าเจ้า บ่หันตัว บ่หันน้องเนา บ่หันนงเหยา บ่จืนบ่ดีบ่ตามบ่งามบ่ตื่นบ่ลักเบิ่งเงินนอนนาย บ่จิบ่ตัก บ่มักคนหลาย บ่ต้องอายหน่อนายน้องลา หน่อนายน้องลา ครับแล้วมาเขียนเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สองนะครับ ก็อย่างนี้นะครับก็คือแบบนี้แหละครับ หลักการก็คือยืมเอาอักษร ไทยนะครับ ภาษาไทยมาเทียบอักษรล้านนานะครับเป็นอักษรล้านนาแต่ละตัวละตัวแล้วก็ประกอบคำขึ้นมาเป็น แบบนี้แหละครับแบบภาษาไทยนี่นะครับ หน้าตามันก็ออกไปไปทางภาษาไทยนะครับ แต่ไส้ในแล้วมันเป็นอักษรล้านนานะครับอ่าอ่าอย่างเช่นตัวนี้ตัวบะนะครับ ตัวหะนะครับตัวนะตัวฟะอ่าตัวดะตัวชะอย่างเงี้ยนะครับอืมมันเป็นอักษรล้านนานะครับ คนที่เปิ้น บ่ฮู้นะครับพวกก็อ่านไปโพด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 ไปนะครับบางคำมันก็อาจจะตัดจะตรงนะครับแต่บางคำแล้วสำนวนสำเนียงมันมาได้นะครับ อ่ามันมันต้องอ่านแบบฉบับภาษาล้านนานะครับอ่าต้อง คนที่เปิ้นเรียนภาษาล้านนามาเปิ้นฮู้ภาษาล้านนาเปิ้นถึงอ่านได้ ได้สำเนียงนะครับ สำหรับคนที่ อืมบ่ฮู้ภาษาล้านนามานะครับมาทางนี้นะครับอ่าก็คือแบบอี้นะครับคือภาษาปริวรรตแบบที่สามนะครับ อ่าอันนี้ก็ยังเป็นแบบที่สองอยู่นะครับ ตามสำเนียง ตามสำเนียงคำอู้หรือคำพูดนี่นะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับในการในข้อตกลง การปริวัติ ภาษาล้านนาปีสองแปดนะครับเปิ้นอนุมัติเมื่อมีแบบที่สามนี้ได้นะครับก็คือ หลักการก็คือเอาภาษาไทยทั้งดุนนะครับมา สะกดคำที่เสียงออกมาอย่างตะกี้นะครับที่จ้อยออกมาตะกี้นะครับมาเสียงออกมาอย่างได้ฟังแล้วสะกดไปตามนั้นนะครับ อ่าเขียนออกมาอ่า อาจจะได้ตามรากศัพท์หรือไม่ได้ก็บ่เป็นอย่างครับเน้นให้ได้เสียงนะครับ เน้นแล้วให้คนทั่วไปอ่านได้เสียงนะครับ อ่าก็ยังว่านะครับมันก็ อ่า ระบบภาษาไทยกับภาษา พื้นเมืองเนี่ยภาษาล้านนาเนี่ยมันมันบ่เหมือนกันนะครับมันผันเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น มันก็มีข้อจำกัดอยู่นะครับ อยู่สี่ห้าประการจะต้องดัดแปลงนะครับก็ยัง เช่นตัวที่เป็นเสียงวรรณยุกต์โทพิเศษเนี่ยนะครับ ผมได้เอาจุดประดับไว้ให้ฮู้ไว้ว่าเป็นวรรณยุกต์โทพิเศษนะครับอ่าอ่าลองไปดูในวิดีโอที่แนบมานะครับผมได้อธิบายไว้ให้หมดเรียบร้อยนะครับ ตัวยอยักษ์อย่างนี้นะครับ ชุดยอยักษ์นะครับ ทั้งแบบที่สองทั้งแบบที่สามนะครับเมื่อ เอามาแปลงเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ตัวยอยักษ์เนี่ยจะยืมมาเป็นตัวยะนะครับแทนตัวยะนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้อ่านว่าเยานะนงเยานะครับ ตัวอยนี่ก็จะเป็น ยืมอ่าอ่ามันมันต้องอ่านออกเป็นเสียงยอยักษ์ไทยนะครับอ่านว่ายายนะครับอย่างนี้อ่านว่ายายนะครับ อ่านว่ายายนะครับ มิมตัวนั่นก็คือตัวยะนะครับยืมเอาตัวยอหญิงมามาทดแทนนะครับ เอออย่างเช่นสัญญาสัญญาณอย่างนี้ตัวนี้มันก็ออกไปทางยอยักษ์ไทยเหมือนกันครับมันเสียงออก ขึ้นจมูกอะครับมันตัวยะอะครับ ขึ้นจมูกนะครับ ประการสุดท้ายก็คือเสียงที่เป็น เสียงจัตวาเสียงยาวนะครับ ที่เกิดจากสระเสียงยาวในภาษาล้านนานั่นจะออกได้ลึกกว่ายาวกว่าต่ำกว่าในภาษา ไทยนะครับอย่างเช่นอย่างเอียดภาษาไทยเปิ้นอ่านว่าเดือนฉาย ในภาษาล้านนาอ่านว่าเดือนฉาย มันยาวกว่าลึกกว่านะครับอย่างเอียดคนหลาย มันหลายมันมีห่างเสียงนะครับอ่าอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็ บอกให้ว่า ผู้ที่จะเข้ามาอ่าน ในภาษาล้านนาก็ ให้รู้ไว้ว่าอ๋อนี่คือมันเป็นจุดจำกัดนะครับผมได้อธิบายไว้ในวิดีโอแล้วนะครับอ่าลองมาเปลี่ยนแปลงเลยนะครับเปลี่ยนให้เป็นภาษาปริวรรตแบบที่สามนะครับ บ่หันฟ้าอ่าตัดกันตรงกันอันนี้บ่ต้องเปลี่ยนแล้วบ่หันเดือนฉายอ่าอันนี้ ได้ บ่หันดาวยายนะครับอ่าอย่างเอี้ยอ่านว่ายายนะครับ แต่ถ้าอย่างอี้แล้วครับ อืมถ้าเขียนแบบนี้ก็บ่หันดาวยายยอนะครับยาย อ่ายาย อ่ามันมันก็จะ ก็ก็มีนะครับในโบราณพวกก็เขียนนะครับยายนะครับยายนะฮะ แต่ถ้าเราจะออกให้มันเป็นอี้ก็ ยายอ่ะยายหยาดยายอย่างพวกนี้นะก็อ่ะก็เขียนอย่างอี้นะครับ บ่หันดาวยาย บ่หันหน้านะครับโทพิเศษนะครับ หน้าเจ้านะครับอ่าถ้าเรามาใส่จุดเดียวหน้าเจ้าหน้าเจ้ามันโทธรรมดานะครับอืมโทธรรมดาเขาหน้าเจ้าอ่า นะครับ ตามแบบฉบับของผมนะผมได้เอาจุดประดับไว้เพื่อบังคับนะครับ คือคนทั่วไปมาอ่านจะต้องอ่านเสียงโทพิเศษนะครับมา หน้าเจ้านะครับ บ่หันตัวนะครับอ่าอันนี้มันตัวนะครับสามัญนะครับเพราะนั้นใส่จัตวาไปกับตัวนะครับ บ่หันตัวบ่หันน้องน้องในเสียงตรีนะครับอืม ตัวหน้าอย่างนี้นะ น้องเน่า โทพิเศษนะครับอันนี้โทพิเศษนะครับใส่จุดไปตามแบบฉบับของผมนะครับ บ่หันนงเยา บ่จืนนะครับตัวจะนะครับตัวนี้ตัวจะต้องเอาตัวจอมาเขียนนะครับ บ่จืนก็ใส่ไม่ตีไปครับตัวตัวจอตัวจานนี่เป็นอักษรกลางนะครับในภาษาไทยนะครับมันมีกจดตดตปปอนะครับ ผันได้กู้เสียงนะครับอืม จืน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 นะครับอืม บ่ดีบ่ตามนะครับบ่ดีบ่ตามจัตวานะครับ บ่งามบ่ตื้นนะครับอ่าตื้นนี่คือตัวตะนะครับ อ่าเอาตัวทอทหารมาแทนนะครับตัวตะนะครับเมื่อเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สามเนี่ยคืออ่านแบบไทยนะครับอ่านแบบภาษาไทยนะครับ ก็เอาต้องเอาตัวตอเต่ามาเขียนนะครับ อ่าใส่ไม้ตีเข้าไปก็ตื้นนะครับอ่า ตัวโตเต่าก็เช่นเดียวกับจอจานเนี่ยครับเป็นอักษรกลางเหมือนกันนะครับกจดตดตปปอนะครับอ่าที่เป็นอักษรกลางนะครับ ตื้นตื่นตื้นตื้นตื่นนะครับอ่าผ่านได้ก็เสียงนะครับมา บ่ลักเบิ่งเงออ่าโทพิเศษนะครับเงอ นอนาย บ่จินะครับบ่จิ อันนี้มันจิธรรมดานะครับอืม บ่ตักนะครับบ่ตักอันนี้ตัวตะเหมือนกันนะครับต้องเขียนเป็นตัวเต่าฮะตัวเต่าก็อย่างอี้เอาตามเสียงเลยครับอ่าฟังเลยอ่าตักก็อย่างนี้เลยตัก บ่มักคนนะครับอ่าในดั้งเดิมแล้วเปิ้นเอาตัวข้าเขียนนะครับแล้วก็ในภาษาปริวรรตแบบที่สองก็เอาคอคนมาเทียบมาเทียบเพื่อเป็นตัวข้านะครับแต่เมื่อปริวรรตเป็นแบบที่สามแล้วนะครับ อ่าในภาษาไทยเปิ้นคอคนเปิ้นเลิกใจแล้วนะครับเพราะนั้นก็เอาคอควายแทนนะครับอ่า บ่มักคนหลาย บ่ต้องนะครับอ่าต้องเสียงโทพิเศษนะครับ บ่ต้องอาย หน่อนายน้องล่า นะครับอ่าล่าเสียงโทพิเศษนะครับ อ่าได้ละได้ละนะครับอ่า บ่หันฟ้า บ่หันเดือนฉาย บ่หันดาวยาย บ่หันหน้าเจ้า บ่หันตัว บ่หันน้องเน่า บ่หันนงเยา บ่ จืน บ่ดีบ่ตามบ่งามบ่ตื้น บ่ลักเบิ่งเงอ นอนาย บ่จิบ่ตักบ่มักคนหลาย บ่ต้องอายหน่อนายน้องลา หน่อนายน้องลาครับก็เป็นจนี้แล